สวัสดีครับ พบกับช่องหนุ่มภูพานอีกแล้วพี่น้อง ยังอยู่ในสวนอยู่ครับมืดแล้ว เปิดไฟรางแบบ สวยงามครับผม เพิ่นนะทางใต้เขาจัดงานครับมอง ในสวนครับผม ฝนก็จะตกครับลิ้นปอกแป๊กแป๊กมาอีกแล้ว โอ้ รายการครับบรรยากาศยามเมื่อคืนเนี่ย เข้าไปเขาต้องสแกนครับสแกนบาร์โค้ดเดี๋ยว ต้องเข้าไปศึกษาก่อนมาสแกน แบบใด สแกนแล้วก็ เปิดแอปอิหยังบ่ คนกำลังลงไปครับบันได เฮาบ่เข้าเฮากับหาถ่ายคลิป ริมนอกครับ เบิ่งครับตึกเรือแบบสวยงามครับผมยามค่ำคืน อ๋อเหอเปิดแล้วครับเดี๋ยวไปหาที่โล่งๆครับ นี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับกล้วยพัด กล้วยพัดอย่างสวยงามนะครับ อืม ครับเขา มาเที่ยว โอ้สิ่งสาสวรรค์เหลียวเห็นแต่แวบอยู่ไกลๆครับผม มันบัง สิ่งฟ้าสวรรค์กับประดับสีครับ นี่ครับ ตึกเรือครับ เปิดไฟหงสวยงามเลยสีชมพู ยามค่ำคืนสวยงามครับ ข้างล่างครับผม สุดยอด ชมบรรยากาศไปน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยกสิบ่ได้บรรยายพอปานใด ก็ ติดตามทางแบบว่า ให้ภาพบรรยายเอาครับผม สุดยอดบ่ครับ สีสวยๆเลยครับประดับ ครับหนองน้ำโอ้โห ค่ำคืนมางามเลยครับฟังหน่อยคนบ้างครับ คนเต็มเลย มืดฝนมาแล้วครับ สุดยอดเลยครับ ทางนี้ก็ เขาจัดงานอีหยังอีทางนี้ เปิดไฟข้างล่าง นะครับ ที่ท่องเที่ยวอย่าง งดงามครับผมยามค่ำคืน แต่ว่าตอนกลางวันนั่นคือสิบ่มีหยังนี่ครับ บ่ค่อยสวยมันบ่เปิดไฟ บางคนมา เที่ยวยามค่ำคืนครับผม สุดยอด อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ครับผม